สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุกก็มาอยู่ที่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้นุกก็จะมาส่งมอบบ้านให้กับลูกค้าอีกหนึ่งหลังค่ะ แบบบ้านที่ลูกค้าเห็นด้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นแบบบ้านชั้นครึ่งค่ะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ หนึ่ง ห้องรับแขกนะคะ แล้วก็ยังมีที่จอดรถด้านล่างอีก สอง คันค่ะสำหรับตัวบ้านหลังนี้นะคะ หลังคาค่ะ เราใช้เป็นหลังคาสีเทาเศรษฐีนะคะ ลูกค้า เรามุงด้วยหลังคาแผ่นเรียบค่ะ ตัวหลังคาค่ะ เราออกแบบเป็นหลังคาสองสเต็ปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้ก็แจ้งได้เลยค่ะสำหรับสีตัวบ้านนะคะ ของบ้านหลังนี้ค่ะ เราทาด้วยสีเทาอ่อนค่ะ ตัดด้วยสีเทาเข้มนะคะ ลูกค้า สีของบ้านนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าชอบโทนไหนค่ะ ก็สามารถแจ้งนุกได้เลยค่ะ แล้วก็แบบบ้านหลังนี้นะคะสำหรับงานตกแต่งค่ะ ก็จะมีทั้งบัวปูนปั้นนะคะ ที่เราติดตามขอบค่ะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นขอบเสาขอบหน้าต่างขอบประตูนะคะ แล้วก็จะตกแต่งตัวเสาหรือว่าเสาโชว์ค่ะ ด้วยหินกาบนะคะ ลูกค้าเพิ่มความสวยงามให้กับตัวบ้านค่ะสำหรับพื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้นะคะ ทั้งหมดก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตรค่ะ ลูกค้า ตรงนี้นุกจะพาดูที่จอดรถก่อนเลยนะคะ ที่จอดรถตรงนี้ค่ะ ขนาดนะคะอยู่ที่ สี่ เมตรค่ะ ความกว้างค่ะ ความยาวก็เท่าตัวบ้านนะคะ อยู่ที่ สิบ เมตรค่ะ ก็สามารถจอดรถได้ทั้งหมด สอง คันนะคะ ในส่วนของโรงจอดรถค่ะ อันนี้ทางเจ้าของบ้านนะคะ ก็ได้เพิ่มเป็นเทพื้นคอนกรีตสแตมป์นะคะ ลูกค้า อันนี้ก็ทำให้ดูสวยงามลงตัวมากๆเลยค่ะสำหรับตัวบ้านหลังนี้นะคะ เราก็จะยกพื้นสูงที่เมตรยี่สิบค่ะ ลูกค้า จะมีบันไดทั้งหมด ห้า ขั้นด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นหน้าบ้านค่ะ ความกว้างของบันไดค่ะ อยู่ที่ สาม เมตรนะคะ ลูกค้า เราก็จะมีเป็นราวระเบียงให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าก็สามารถ อ่า แจ้งได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นม้านั่งหรือว่าเป็นราวระเบียงนะคะ พอขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าสำหรับตรงหน้าบ้านตรงนี้เราก็ตกแต่งด้วยเสาโชว์สองต้นนะคะ เราก็จะมีทั้งติดบัวแล้วก็ติดหินกาบนะคะ รวมทั้งไฟกิ่งค่ะ เพิ่มแสงสว่างนะคะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามค่ะ แล้วก็ด้านข้างของระเบียงตรงนี้ค่ะ เราก็ทำเป็นม้านั่งนะคะ ก็มีพนักพิงด้วยค่ะ แล้วก็ด้านบนฝ้านะคะ เราก็ติดไฟดาวไลท์เพิ่มแสงสว่างยามค่ำคืนสวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับประตูหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้จริงๆแบบของเราจะเป็นประตูอลูมิเนียมนะคะ ลูกค้าอบสีดำค่ะ แต่ตัวนี้ทางเจ้าของบ้านค่ะ อยากได้เป็นประตูไม้นะคะ อันนี้ทางลูกค้าก็สามารถเพิ่มงบและแจ้งได้เลยนะคะ เข้ามาห้องแรกของบ้านนะคะลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกค่ะ ซึ่งจริงๆอ่าโซนฝั่งนี้ค่ะ ก็เป็นฝั่งชั้นหนึ่งนะคะ ลูกค้าชั้นล่างค่ะ จะมีสองห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะคะ ในโซนตรงนี้เมื่อกี้ที่นุกพาดูก็จะเป็นห้องรับแขกค่ะ ขนาดก็จะอยู่ที่เก้าคูณสี่เมตรนะคะ ลูกค้า ก็ประมาณนี้เลยกว้างดีเลยทีเดียวนะคะ ก็สามารถนั่งดูทีวีนะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะตั้งโต๊ะรับประทานอาหารอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะคะ ลูกค้า ส่วนตัวที่เราให้นะคะ ตรงนี้ค่ะกระเบื้องค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบเลือกลายเองได้นะคะ ทางบริษัทก็จะมีงบกำหนดให้ค่ะ แล้วก็จะมีบัวกันเปื้อนนะคะ ติดให้ด้วยนะคะ รวมทั้งงานฝ้าค่ะ เราจะให้เป็นฝ้าสเต็ปหนึ่งหลุมนะคะ ลูกค้าก็เลือกแบบได้ค่ะ เดี๋ยวนุกจะมีแบบให้เลือกนะคะ แล้วเราก็จะติดไฟดาวไลท์เพิ่มแสงสว่างให้ด้วยค่ะ สำหรับห้องตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็จะมีสองห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวนุกจะพาดูห้องนอนห้องที่หนึ่งกันเลยค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็คือจะอยู่ด้านหน้าบ้านนะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่สี่คูณสามเมตรห้าสิบนะคะ ลูกค้าก็เป็นไซส์มาตรฐานค่ะตัวนี้ เราก็จะมีหน้าต่างให้สองฝั่งด้วยกันนะคะ ไว้เปิดรับลมค่ะ จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะคะ อันนี้ค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ในห้องค่ะ เราจะมีเดินสายแอร์ไว้ให้นะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมีทั้งไฟดาวไลท์แล้วก็ปลั๊กเสียบด้วยค่ะ อันนี้เรามีให้ครบหมดเลยค่ะ สำหรับห้องน้ำห้องนี้นะคะ ลูกค้าขนาดก็อยู่ที่สองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรค่ะ ก็คือสุขภัณฑ์ที่ได้นะคะ ลูกค้าเราก็มีให้ครบหมดเลยนะคะ เราจะมีงบประมาณกำหนดให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชักโครกนะคะ อ่างล้างหน้านะคะ สายฉีดชำระนะคะ หรือว่าฝักบัว rain shower นะคะ ตรงนี้เราก็จะมีงบกำหนดให้ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำทุกห้องค่ะ พื้นนะคะ เราจะแบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ลูกค้าเราจะเป็นพื้นต่างระดับให้ค่ะ แล้วก็ตัวก่อกั้นค่ะ เราจะมีกั้นบังอายให้ทุกห้องเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ สำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะ ห้องนอนห้องที่สองค่ะ ขนาดก็จะเท่ากันกับห้องด้านหน้าเลยนะคะ ส่วนสิ่งที่ได้ค่ะ ก็จะเหมือนกันค่ะ ลูกค้าจะมีทั้งบัวกันเปื้อนนะคะ ด้านล่างค่ะ แล้วก็ตัวกระเบื้องลูกค้าก็เลือกได้นะคะ แล้วก็ไฟดาวไลท์ค่ะ ในห้องแต่ละห้องนะคะ ถ้าเป็นห้องนอนนะคะ เราจะมีไฟดาวไลท์ให้สี่จุดด้วยกันนะคะ รับรองว่าเปิดไฟมาแล้วสว่างแน่นอนค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ลูกค้าจะเป็นโซนที่อยู่ด้านหลังบ้านนะคะ ห้องครัวของเราจะเป็นพื้นต่างระดับนะคะ ซึ่งจะมีบันไดลงไปสามขั้นด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นราวระเบียงค่ะ ลูกค้า เป็นราวกันตกนะคะ แล้วก็ขนาดของห้องครัวค่ะ อยู่ที่แปดคูณสามเมตรนะคะ ลูกค้าก็กว้างประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะได้แบ่งโซนฝั่งนี้ค่ะ จะเป็นห้องน้ำหนึ่งห้องค่ะ สำหรับห้องครัวนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ค่ะ เราจะมีการก่อเคาน์เตอร์ครัวให้นะคะ ลูกค้า ถ้าแล้วก็จะมีทั้งบานซิงค์อ่างล้างจาน เราจะมีงบประมาณให้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบได้นะคะ ห้องน้ำห้องที่สองนะคะ ลูกค้าห้องน้ำตรงนี้ก็จะอยู่ในห้องครัวค่ะ ก็คือตัวขนาดของห้องน้ำค่ะ อยู่ที่สามเมตรคูณเมตรห้าสิบค่ะ ลูกค้า ตัวสุขภัณฑ์นะคะก็ได้เหมือนกันกับห้องด้านบนเลยค่ะ ตรงนี้เราก็จะมีงบประมาณให้หมดเลยนะคะ ในส่วนของกระเบื้องค่ะ เราก็จะปูให้ตั้งแต่พื้นจดฝ้าเลยนะคะ ระดับฝ้าห้องน้ำค่ะ เราจะทำอยู่ที่สูง สองเมตรหกสิบนะคะ ลูกค้าแล้วเราก็จะปูกระเบื้องให้ทั้งหมดเลยค่ะ ลูกค้าก็เลือกแบบเลือกลายเองได้นะคะ พอเราขึ้นบันไดขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ลูกค้าด้านบนค่ะ เราก็จะมีชานพักหน้าห้องนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปยังห้องนอนด้านบนนะคะ แบบแปลนตรงนี้ค่ะ ลูกค้าก็สามารถปรับได้ตามที่ต้องการนะคะ ตรงนี้ค่ะ ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ลูกค้าด้านบนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องแรกนะคะ ซึ่งจะเป็นห้องที่ออกแบบไว้สำหรับเป็นห้องแต่งตัวนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปห้องนอนค่ะ ถัดไปค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ลูกค้าที่อยู่ชั้นบนค่ะ ห้องนอนห้องนี้ค่ะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ หนึ่งห้องค่ะสำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้องนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ของบ้านนะคะ เราก็จะมีเป็นหน้าต่างบานเลื่อนให้สองบานด้วยกันค่ะ ลูกค้าไว้เปิดรับลมนะคะ แล้วก็งานตกแต่งก็จะเหมือนห้องนอนด้านล่างนะคะ ก็มีให้ครบหมดเลยนะคะ สีทาภายในบ้านหลังนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีกึ่งเงานะคะ ลูกค้าสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ค่ะ เป็นสีขาวควันบุหรี่นะคะ ในส่วนของห้องน้ำด้านบนนะคะ ห้องน้ำด้านบนค่ะ สุขภัณฑ์เราก็มีให้ครบชุดเหมือนกันนะคะ ลูกค้าครบเลยค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบได้นะคะ แล้วก็ในห้องน้ำค่ะ เราจะมีหน้าต่างบานกระทุ้งให้นะคะ ลูกค้าเอาไว้เปิดเวลาเราเข้าห้องน้ำจะได้ระบายอากาศได้ค่ะ ทุกห้องนะคะ เราจะมีเป็นหน้าต่างให้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าหลังจากที่นุกพาชมบ้านทั้งหลังแล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่านะคะ Anavin ของเรานะคะ ก็รับสร้างบ้านทุกแบบทุกสไตล์นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยากได้บ้านแบบไหนนะคะ จะเป็นสองชั้น บ้านชั้นครึ่ง หรือว่าบ้านชั้นเดียวนะคะ อยากได้กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำนะคะ ก็ทักเข้ามาคุยมาสอบถามกับทางนุกได้เลยค่ะ ตามช่องทางที่ขึ้นให้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวบ้านหลังนี้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ ที่ติดตามผลงานของ Anavin ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ